ต้นนี้ตัวหนึ่งกิน
กราบสวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นจังไดหลังจากที่ให้ตัวเลขไปแล้วนี่ปู่เจกมาหาลุงต้อมอีกบ่ครับ
มาอยู่บัดนี้เพิ่นเอาแหวนไปสวมให้ข้างซ้าย นิ้วนาง วงเดียวเด้อเพิ่นว่าสวมวงเดียวเอาซ้าย
เอาแหวนไปสวมให้
ไปสวมให้เพิ่นสวมกับมือเลย สวมแหวน แต่แต่เมื่อวานเอาไปให้ร้อยหนึ่ง
อืม
เมื่อวานนั่นให้ร้อยเดียวเด้อหนึ่งร้อยให้ร้อยเดียวแล้วบ่ให้หลายดอกเพิ่นว่า
เอาแหวนไปสวมให้หมายความว่าจังได
เมื่อคืนนี่เอาแหวนนิ้วนางไปสวมให้เพิ่นว่ารับรองให้เออ
รับรองให้
เออ
รับรองตัวเลข
เออเพิ่นรับรองให้เพิ่นว่านี่สวมแหวนอันคือมันนั่นละเพิ่นว่ามันไว้
มันไว้
เออ มันไว้สวม
มันไว้มันออกตัวนี้
นิ้วนาง สวมมันไว้เพิ่นว่าโอ้ยเบิ่งคนลุก
<laughs> คนลุกคนลุกอีกแล้วครับท่านผู้ชม
คนลุกคนบ่บ่คนลุกเด้ มื้อก่อนๆบ่คนลุก เมื่อคืนกรีดยางแจ้นั่นก็เอิ้นเพิ่นปู่เอ้ยเนาะฝนกะสิมาคือกัน
บ่
<laughs> ให้ไหลแน่เด้อให้ฮอดพันเด้อแพ้ว่านะอย่าหาร้อยเด้อให้ฮอดพันเด้องวดนี้เพิ่นว่าบ่มีเงินซื้อเลข
ช่วงนี้ลุงต้อมได้ไปไหว้เพิ่นอยู่บ่
ไปอยู่เมื่อวานก็ไป นี่ก็ซื้อน้ำมาว่าสิลงไปอยู่ว่านก็ลงลงซุมื้อนะ
อื
ก็ไปเปลี่ยนไปอันนี้
ม ว่าช่วงนี้ก็ยังฐานาคน้อยอยู่ครับท่านผู้ชมนาคน้อยก็ยังบ่
อ่า ก็เลยไหว้ทาให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงก่อนว่าเนาะเออบ่ว่าผู้อยู่ก็ดูแลเพิ่นไปก่อน
บ่สบายครับ แม่น
เพิ่นบ่ถิ่มดอกเพิ่นมาอยู่ดอกคันเพิ่นว่างเพิ่นก็มา
เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาว่าจังไดแหน่ก็หรือเพิ่นตั้งแต่เอาแหวนมาให้เลยบ่
ตั้งใจคือแหวนมั่นไว้เพิ่นว่ารับรองไว้สวมให้กับมือเพิ่นว่าบ่ให้ผู้อื่นสวมดอกปู่สิสวมให้เอาเอาเอามือซ้ายเด้อกำมันกำขวาตอนนั้นกำขวาชื่อได้บ่แต่นี่สวมสิสวมซ้ายเด้อเอานิ้วนางโอ้ยนางก็นึ่งหลายแฟ่เพิ่นว่าเนาะไอ้แฟ่จังใดอีก้เนาะนางก็นึ่งนี่รับรอง
ผู้ โอ เอาทวนให้ฟังใหม่เนี่ยอันตอนตอนตอนปู่เจกมาหางวดแรกนั่นเอาทวนใหม่บางคนเพิ่นอาจจะเข้ามาเบิ่งใหม่เพิ่นเลยบ่ได้ฮู้จัก
เออ เราย้ำนึก ว่า
แม่นเอาทวนใหม่ตอนตอนเพิ่นมาหาลุงต้อมแต่งวดแรกนั่นที่พอเที่ยงมาสัมภาษณ์งวดแรกนั่นเพิ่นมาหาเพิ่นมาเฮ็ดจังไดแหน่ก็
ที่ว่าลุงต้อมกำนั่น
เออเพิ่นว่าให้กำเป่าเพิ่นเพิ่นไปนอนน้ำ
โอ้เพิ่นไปนอนนำ
คันบ่กำหมู่เจ้ามาเป็นร้อยเทื่อก็บ่ได้ดอกคันเจ้าบ่กำกำจังไดผู้ชายคือกันบ่บ่เกี่ยวดอกเพิ่นว่าอย่าไปใส่ใจเพิ่นว่ามันเรื่องธรรมชาติดอก
อ๋อ เออ เออ
เออคันบ่กำมันก็บ่ได้ละว่าเออแล้วเจ้าเจ้าสิอยู่สิเป็นร้อยเทื่อก็สิบ่ได้อู้คือด้นแท้ผมว่าเนาะอย่าว่าแต่ร้อยนางสิบกว่าเทื่อนี่อุกอังละใดก็ให้กำสิยอมกำบ่ว่าเนาะผู้ชายคือกันว่ากับผู้หญิงสิบ่ต้องบอกดอกสิกำอยู่ดอก
<laughs>
ว่าเนาะ
อันนี้อันนี้ผู้ชายคือกัน
เออผู้ชายคือกำซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดหยังดอกกำนี่ล่ะเพิ่นว่า
อ๋อ
ให้นอนนำให้กำให้เทื่อเดียวน่ะเอาเอามือขวาเด้อกำ
บัดนี้ลุงต้อมลุงต้อมลุงลุงต้อมได้กำอยู่แม่นบ่
กำโดด กำอยู่
อืม
เออให้กำก็กำกำแล้วก็ปล่อยเนาะเออกำแล้วก็แล้วเพิ่นว่า คันบ่กำมันบ่ได้ตีล่ะเพิ่นว่า
โอ
เออกะสั่นก้สิกำต้องได้ไดผมว่าบ่ได้บ่ยอมไดเออ ปล่อยไดผมว่านะเออผู้เว้าซื่อๆดอกเพิ่นว่าเห็นไปซุมืออยู่
อืม
<laughs> ผู้จมอยู่ปากเพิ่นว่าแต่ก็ให้กินคือเก่าคือพ่อแม่เราค่อยให้ค่อยเว้าบ่ม่วนดอกแต่ค่อยให้ แต่กันให้ไผแล้วลูกสิบคนคือตาแม่นี่ค่อยสิบ่ซอว่าค่อยให้นั่นให้นี่เด้อบ่ต้องบอกว่าค่อยให้เด้อค่อยว่าจังซี่ค่อยสิบ่อยากเปิดเผยอีหยังคือเขาดอก
อืม
สิเป็นทรงนี้เว้าบ่ม่วนดอกครับใจบ่ขาดผมว่านะ
แม่นแม่นอยู่
เว้าบ่ม่วนแต่ใจดี
เออ นี่ใจดีผมว่าผมบ่อันนี้ลำไรดอก
โอ้เพิ่นมามือแรกนั่นเพิ่นให้ลุงต้อมกำของเพิ่นวันซะ
กำกำของเพิ่นบ่กำบ่ได้เพิ่นว่าเอ้าผู้ชายคือกันยังใส่กำเอ้าบ่กำมันก็บ่ได้ก็เฮ็ดจังใดก็ต้องจำยอมเนาะว่าเนาะ
บัดนี้เพิ่นมาเพิ่นมาเมื่อคืนนี่บ่อีกงวดหนึงหรือมามา
เมื่อวานก็มา
เมื่อวานนี่บ่
เมื่อวานเอาให้ร้อย
โอ
ร้อยเดียว
้
แบ่งเก่าเด้อเพิ่นว่าให้แบ่งเก่าใบลอยแต่รัชกาลที่เก้าก็มันสิย้ำไอ้แพ้ว่าไอ้แพ้ว่าซื้อ
อืม โอ้รัชกาลที่เก้า
ให้รัชกาลที่เก้าเด้อเบิ่งเบิ่ง
อืมเบิ่งเบิ่งคนคิงลูกดีละครับท่านผู้ชมคนคิงลูกดีละ
บ่แม่นรัชกาลที่สิบใด ของพ่อเพิ่นว่าของพ่อหลวง พ่อหลวงนี่ใบเก่านี่รัชกาลที่เก้าได้บ่แม่นรัชกาลที่สิบ คือก่อนนี่นะ
อ
บ่แม่นปัจจุบันได้เพื่อ
ืม
พ่อนะ
เอาเข้าใจเข้าใจอยู่
ตามร้อยพ่อเพิ่นว่าให้ตามห้อยพ่อ
รัชกาลที่เก้า
เออ
ก็เลยได้คิดว่าเลขนี้เป็นเป็นตัวที่ลุงต้อมตีให้แม่นบ่
คือคือตัวเก่าบ่ไปใส่ขันซองโต้นะ
สองตัวก็หนึ่งเก้าบ่
ครับหนึ่งเก่าแต่ว่าที่ว่าเทื่อแรกนั้นเราให้ปิ่งปลานิลในเมดกลุ่มนี่ล่ะพอเทื่องเมดนะ
อ๋อ
เพราะหลอดแรกมันคือช็อตนี่มันสิเขาบ่บ่เคลื่อนนะ
ครับ
เออ
โอ้
เออป้าหาป้าแปดแต่ว่าผมบ่ตีแปดแต่เอาก็ได้กันว่าทิ่มหน้าแต่ว่าตีหามันสิหน้า
บัด อ๋อ
เออเอาหาใส่นาตีเป็นหาป้าหา
ตีหา แต่ว่าส่วนตัวที่ลุงต้อมตีให้นั่นว่าได้กำของปูเจกนั่นก็คือหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
บัดนี้เอาหาใส่ก็คือจะเป็นหาหนึ่งเก้ายังสี่บ่
ห้าหนึ่งเก้าเก้าห้าหนึ่งในลากะว่าอุ้ยแพ้เอ้ยเพิ่นสวมแหวนมาขึ้นมาว่าเอามาให้ลอยหนึ่งบ่หนีเก้าบ่หนี
อ๋อ
ผมว่านะคือคือมันมันสิดิ่งมาตรงๆเลยนะมันบ่ขาดเคลื่อนว่านะ
อืม โอ้เมื่อคืนนี่เพิ่นมาเพิ่นเอาแหวนมาสวมให้เลย
สวมให้คือมาจำรับรองไว้เพิ่นว่า
โอ้มาจะรับรองไว้
ก็ให้ซื้อสิได้อยู่ดอกพันงวดนี้เพิ่นว่าแต่แต่สิแม่แพ้แพ้ไปบน
อืม
พ่อแกย่างขายได้เธอสี่หาร้อยให้ได้พันเด้องวดนี้ปูก็สิแบ่งซื้อร้อยอยู่ให้ได้เด้อเขาก็ลงผมก็ลงทางหาเพิ่นก็ไปขอ ก็ว่าปู่เอ้ยอันสิโลกยาหน่อยไปดำอันขอฝนในพ่อข้าวมันบนแล้วมันก็ตกมาเลย
โอ้
ให้แพ่ไปขอ
น้องแพร่นั่น
น้องแพ่เพราะว่าอันนี้ก็ว่าพอแล้วซ้ำนี่เพิ่นก็ไปบอกให้เศร้าเด้อเพิ่นก็เศร้าได
อ๋อ เออ
ล่มก็บ่ต้องมาแต่คันล่มมาจ่อเทียงยามใดคันลงไปนี่คือสิเศร้าสิไปทางอื่น
อ
เออื
ม
นี่ผู้ติดเบ็ดสิถามเด้อนี่ข้างหน้าพญายคมนี่ เบ็ดเป็นรอยใส่นี่คือสิบ่ได้พอโตเลย
โอ
แต่อือ้ ก็ยายน้อยว่า พ่อแขกเอ้ยบ่ได้ดอกคันบ่จุดธูปบอกเพิ่น
ต้องไปขอน้ำเพิ่นก่อน
ต้องขอก่อนผู้ใดก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้สิเป็นจังซี่เพราะว่าเที่ยงนี้คือได้ ได้ที่อันผมไปบอกผมไปขอให้ลูกหลานหาได้กินแน่
อืม เนี่ยลูก โอ
เอ้ อหากินให้อยากไปมันบ่มีหยัง ห้วยตึกกะสร้างม่องกะสร้างใส่ไปมันนั่นบ้านห้วยแลนขึ้นมาเลยบ่ติดพ่อโต งูก็บ่ติด อิหยังก็บ่ติดซื่อๆ
เออเนาะ แน่นอนเนาะคันบ่ขอเพิ่นก่อนนี่เนาะ
โอ้ยจะว่า บ่บอกแล้วเลย อิหยังก็แซ่ยิ่งไปนกกระลอกยิ่งโลด
อืม
นำโลดสิบ่ได้
มันคล้ายๆมันคล้ายๆช่วงหนึ่งที่บ่เที่ยงเดินทางมาตอนคนมาได้หลายนั่นครับท่านผู้ชมจะมี คุณแม่ท่านหนึ่งเพิ่นอยู่บ้านปากทางนี่แหละเขาเอิ้นบ้านหยังก็ลุงก้อมลุงต้อม บ้านหยังก็อยู่ปากทางที่เขามานี่
น้องตะอุดบ่
ฮะ
น้องตะอุดบ่
แม่น้องตะอูดเราบอกให้ฟังว่าถ้าคนมาหาอยากหากินอยู่นี่ต้องมีการขอซะก่อนครับถึงจะได้โชคถึงว่าจะได้ปูปลาหน้าเหนียวกับเมื่อยสินะครับท่านผู้ชมถ้ามาแบบงูบ่ปลาโลดบ่ฮู้จักอีหยังนี่
ต้องขอ ถึงอยู่สะนี่มาซื้อป้าแท้ๆมาตึกเอาหัวหารหวานก็สิบ่ได้คือกันขนาดสะเลี้ยงนี่ได้
มานี่บ่บ่ได้ได้ครับท่านผู้ชม อื ม
เขาก็ต้องมี
มีการบอกกันว่าเพิ่นก็เนาะ
กอกมีดอกไม้ ดอกไม้มีธูปเทียนไดคือกันได
อ่า ก็จังยังเคยเว้าล่ะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรงจุดนี้มันก็มีเจ้าที่เจ้าทางเนาะอย่างที่แน่ๆก็คือปู่เจกอากงสองเก้าหรือว่าอาม่าน้องเพชรหรือว่าปู่ย่าตายายอยู่ตรงจุดนี้ก็หลายอยู่ครับตามที่พ่อเที่ยงเคยมาติดตามหอย ติดสอยหอยตามมากับครูบาอาจารย์สมัยช่วงหนึ่งอะเนาะ เอาสรุปให้ฟัง สรุปแล้วตัวเลขยังเป็นตัวเก่าแม่นบ่
ยังเป็นตัวเก่าผมว่าแพ้แพ้อัน
ห้าหนึ่งเก้า
แพ้แพ้ไปขอตีจะไหน นิ้วนางนางกับหนึ่งในละพ่อบ่ไปใส่ดอก
อืม
นางหนึ่ง แพ้ว่านางหนึ่งปกตินิ้วมันมีสิบเนาะนางหนึ่ง ตัดหนึ่งไปแล้วเหลือเก่าเพิ่นว่าตัดใส่เลยเออบ่ต้องไปคิดยากไอ้แพ้ว่า
เหลือเก้าโอ้
เป็นหนึ่งเก้า เป็นหนึ่งเก้าตัวปิ่งป้านั่นเอาตัวช็อตแหลกมาใส่หนาเลยตัวเดียวกินน้ำอยู่สารนั่นแล้วก็กินอยู่นั่นน้ำบ่กินข้างนอก กินหลังสารน้ำเออ
เอา
เออคือตัดตัดเอาง่ายๆบ่ยุ่งยากนะเออง่ายๆมันคุ้มเดียวเลยตีเป็นคุ้มเดียว
ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคงสิเข้าใจเนาะถ้าบ่เข้าใจพอสิทวนพอเที่ยงที่ทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ
ตามที่ลุงต้อมฝันว่าได้กรรมของปู่เจกนี่ลุงต้อมก็จะมั่นใจว่าเป็นหนึ่งเก้าครับท่านผู้ชม เป็นหนึ่งเก้าล่ะยังมือคืนนี่ที่ปู่เจกบ่ว่าจะเอาเงินมาให้ก็ว่าราชการที่เก้าเงินใบลอยเนาะแล้วก็แหวนมาสวมให้ก็ว่าเป็นเลขก็เป็นหนึ่ง ตามที่ลุงต้อมคิดไว้ทุกมื้อนี่ก็ยังเป็นหนึ่งเก้าคือเขาคือเก่าครับท่านผู้ชมแต่ว่า หามาแต่ใสหามาเพราะว่าปูเจกให้ปิ้งปลาสู้กันกินอยู่ศาล แต่ว่าปลาลุงต้อมจะแปลบ่คือหมู่
ป้าป้านิ่นป้านิ่นกับหนึ่ง
อ๋อ
นิ่นหนึ่งไหนป้าป้าหา
ปลาหาปลาหนึ่ง
ป้าหนึ่งนี่ล่ะเออพอตีเก่าตีหาตีเก่าใส่เท่านี้ว่ามันหน่อยๆเออ
อืม ฉะนั้น อ๋อฉะนั้นแล้วลุงต้อมก็เลยจะตีให้เป็นหาหนึ่งเก้าแม่นบ่
ครับครับ
หาหนึ่งเก้ากันในสามตัวนี่แหละครับท่านผู้ชมก็หมุนเอาเนาะ อาจจะเป็นหาหนึ่งเก้าหรือเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหาหนึ่งหนึ่งหาหาเก้าเก้าหาก็มีเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมบ่หลายครับบ่หลาย
ครับ
อย่างงวดก่อนนี่เห็นบ่ที่ลุงต้อมบอกว่าปูเจก จูงงัวไปให้อยู่ในคอกเลยครับสองตัวงัวก็แปลแปลภาษาเพิ่นพื้นบ้านเพิ่นว่าเป็นกูกูกับเก้าแล้วลุงต้อมก็แปลให้เป็นสองเก้าอยู่แล้วครับงวดที่ผ่านมาฉะนั้นแล้วก็ งวดนี้ก็บ่แปลหลายเนาะลุงต้อมเนาะเอาซ้ำนี่แหละแม่นบ่
ครับ ครับ
เป็นหนึ่งเก้าเราหาใส่หนาว่าสันท่านใดอยากหมุนเอาก็หมุนเอาแม่นบ่
เพิ่นเพิ่น เพิ่นว่า เมื่อเด้อเพิ่นว่าก็ฮู้อยู่ตัวบ่อยู่ด้นดอกช่วงนี้มันมีหยังเพิ่นว่าโควิด สิบเก้า เพิ่นว่าก็มัน
<laughs> ว่าเพิ่นก็ย้านโควิดคือกันบ่
เพิ่นย้านคือการเพิ่นฮู้ใด ก็เป็นหยังเพิ่นว่าเพิ่นก็ย้านโควิดคือกันปู่ก็ย้านคือกันเพิ่นว่าเออโคตัวอิหยังดังตอนนี้
อืม
เออ ก็เป็นหยังสิบ่ได้จักเทื่อปู่แล่นนำแม่นำหนึ่งบ่ทันเพิ่นไปทางนั้นเพิ่นไหวตัวเด็กน้อย
อื
เจ้าของผู้เฒ่า เพิ่นว่าเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งสิดักหน้าตลอดแล้วว่าเพราะว่าเราก็ต้องปล่อยเพิ่น
ม อ่ะ พอเที่ยงก็จะขอสรุปแต่เพียงเท่านี้แหละครับท่านผู้ชมก็คือ
เออ เออ
ส่วนตัวลุงต้อม
คันเมดกับเมดบ่หลาย
ถ้าสองตัวนั่นก็
คันได้คือได้เลยเพราะว่ามันบ่หลายขุมคือตะกี้นะมันบ่ต้องวนแต่ว่าหันกะงวดสองโตกะก็บ่หลายเด้หักเอาบ่ได้เอาบ่เป็น
อ่า
ผมยังบ่ได้เอาได้ไปเอา ศูนย์แปดสี่ไปทางไหนดอกเขามาซื้อป่าน่ะ
มันไหลไปไปทั้ง
ลุงฝันเห็นสามโตเลยเลยบ่เอาเจ้าของ
เปียวซีมาใส่ มันจะว่ามันเผลเนาะ
ครับ
ท่านเอาแต่แต่ง่วกับอันนั้นกับสองตัวแล้วก็แล้ว
นั่นน่ะ ลองโตกันแล้วมันไปขึ้นอยากได้สามเนาะมันก็บ่ได้เออ
อ่า เพื่ออยากได้สามตัวอยากได้หลาย
เออ
ตัวตัวนี้ลุงต้อมถึงว่าให้สามตัวก็จริงอยู่ครับแต่ว่าเลขห้าเนี่ยอยู่หนา
อยู่น่ะ
ฉะนั้นก็เทื่อว่าท่านใดอยากตัดเลน
ก็เพื่อไว้ก็บ่ต้องหลายดอกแต่มั่นใจอยู่สองโตเนาะแต่ว่ามันมันบ่ซับซ้อนนะครับมันบ่
แมน
มันแก้ง่ายๆ ก็ให้ลูกสาวแป้ให้นิ้วนางนางก็นึ่งละพ่อเพิ่นว่า
เนาะ
เออ
เอาแล้วพอเที่ยงสิสรุปแล้วครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ยังลุงต้อมมักก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับแต่ว่าลุงต้อมบอกว่าเอาหามาใส่ทั้งหน้าก็เป็นห้าหนึ่งเก้าก็เพื่อว่าท่านใดอยากตัดกับว่ากันเด้อครับจะเป็นหาหนึ่งหนึ่งหาหาเก้าเก้าหาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจังสี่ก็ได้ครับแต่ว่าส่วนตัวลุงต้อมนี่ก็คือหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งถ้าสามตัวเป็นห้าหนึ่งเก้า ครับผมคลิปนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณลุงต้อมคือเก่าครับผมขอบคุณได้หลายครับที่ยังให้ข้อมูลเนาะยังให้ข้อมูลดีๆกับช่องสตาร์ดา
ครับขอบคุณครับ
channel หรือว่าไอสตาร์ channel เนาะก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เขามาชมเขามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนาที่เงินให้ได้เงินคิดท่องให้ได้ท่อง ตัวเลขที่ลุงต้อมบอกมื้อนี้ขอให้มันเป็นตัวเลขแห่งความโชคลาภเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก็แล้วกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
จ่อแล้วเนาะ ก็สิเอาคือกัน
อันนี้มันก็จ่อแล้วพอเที่ยงเลยมาซ้ำให้ครับว่าลุงต้อมยังฝันคือเก่าบอแสดงว่าลุงต้อมฝันแบบไม่อยู่ครับเอาปูเจกเอาแหวนมาให้เอาเงินมาให้แสดงว่าลุงต้อมจะมีโชคมีลาภหรือว่าเลขตัวที่ปูเจกให้นี่อาจจะเป็นตัวเลขที่มันจะออกของงวดวันที่สิบหกก็เป็นไปได้ครับผมฉะนั้นแล้วคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันไม่คลิปหน้าครับฝนก็กำลังสิมาอีกแล้วมลกปกปีกมาอีกแล้วครับท่านผู้ชมไปมันหมานกันสมุทรทุกคนเด้อครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ